โอเคแล้วครับ ตอนนี้นะครับเริ่มทำการ อัปเกรดก่อน ไม่รู้จะอัปเกรดอะไรเลยนะครับ คนอื่นอยากได้เป็นของพวกเนี้ย วัตถุดิบชั้นเลิศอะไรเงี้ย วัตถุดิบเลเวล2 coffee เลเวล2ถังขยะอัพทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ max tip นะครับเพิ่มทิป โอเค เอาไปเลย ก่อนอื่นต้องอัปเกรดก่อน แล้วตรงนี้คือสามารถอัปเกรดอะไรเอ่ย สามารถเพิ่ม speed ให้กับเราได้นะครับ โอเค ตอนนี้ได้ปลดล็อกหลายอย่างนะครับ แต่ตังค์ไม่มีครับ <laughs> เศร้าใจ โอเค แต่เราเล่นพวกนั้นก่อนนะครับ โอเค เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ episode ที่1 เราดูการอัปเกรดก่อน ทุกอย่างเลเวล2 ใช้ 20 ก้อน ใช้ 10 ก้อน โอ้โห โอเค ตอนนี้เรายังไม่สามารถอัพได้นะครับ เราต้องเก็บเงินเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน episode ที่ 2 กันเลยนะครับ สำหรับซีซั่นที่ 3 ของเรา ตุตึมตุตึมตุตึม Action โอเคแล้วครับ ก็สวัสดีกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาลูกค้าท่านแรกสั่งเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ เฟรนช์ฟรายชีสนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านนี้เอาเป็นไก่ทอดมายองนะครับ ลูกค้าอีกท่านเอาเป็นกาแฟธรรมดา เฟรนช์ฟรายชีสเอาไปเสิร์ฟ ไก่ทอดมายอง แล้วก็ไก่ทอดกาแฟนะครับ โอเค ไก่ชุบแป้ง โอ้ย ไก่ชุบมายอง ไก่เอาไปทอด บรอกโคลีเอาไปสับ กุ้งเอาไปชุบแป้ง กาแฟเอาไปเสิร์ฟ บรอกโคลีเอาไปผัด เค้กไป ไก่เสิร์ฟธรรมดา ส่วนซอสของเขานี่จะเอาเป็นชีสหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เสิร์ฟ ใช่ มองยากมากเลย กาแฟเฟรนช์ฟรายทอด แล้วก็ เอาเป็น พริกหยวกทอดนั่นเองนะครับ พริกหยวกเอาไปสับ แล้วก็นำมา ชุบแป้งทอด ชุบแป้งนะครับ แล้วคนต่อไปเอาเป็นไก่ สับ เฟรนช์ฟรายเสิร์ฟ แปะพริกเอาไปทอด ไก่ไปชุบแป้ง โอเค ไก่เอาไปสับ ไก่ไปชุบแป้ง ทอด เสิร์ฟกาแฟ พริกหยวกไปเสิร์ฟ ไก่ชุบแป้ง ทอด <laughs> ไก่เสิร์ฟไก่ชุบแป้งทอดโอเคลูกค้าเหลืออีก2ท่านนะครับที่จะเข้ามาในวันนี้ เหลืออยู่ท่านสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ โอ้บอกเลย เริ่มมีความยากขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับมันดูยากนิดหน่อยนะครับสำหรับ เมนูอาหารที่มันแบบชิดกันมากอ่ะ ใช่ก็จบไปแล้วนะครับใน episode ที่ 2 ของซีซั่น3เราไปต่อกันเลยดีกว่า